บายดียินดีตอนหับของทูส่งหาอยู่หากินในดังเดนเซนไกทันผู้ส่งอันกับข่อยกับมาเตจากอันสำนักงานอันทำเอกสารแต่งงานทันผู้ส่งกับมาเ <laughs> ลีวเอาเอากับมาเลีวอันตอนแรกคิดว่าจะอัดคลิปอยู่ในบานแฟนข่อยอยูข่อยเลยบอกาอัด ไอเล่ามีความอายมีความเคืนเล่าก็าเลืจับโทรศัพท์มาอัดอยู่ในห้องเก็บของทันผู้สมมาอัดคลิปในห้องเก็บของแล้วก็อุ้มอุ้มดุมม,มาเน้าจังเมนคลิปกระยักอัดอายคนกระอายมีความสามารถพอทันผู้สมเด็กก็อยากทำานะุ่มเนาะวันนี้พอจะมาเบาอัน เกี่ยวกับเลี้ยงอันเดินแรงเอกสารแต่งงานอยู่ประเทศอิตาลีเนาะในฐานะที่ว่าเอยเป็นคนลาวเนาะเดินเรื้ยงเดิดนเอกสารทำเอกสารมันก็จะแตกต่างจากที่ว่าคนไทยไปอันผู้ชมเพราะว่านในประเทศอิตาลีเนี่ยผมมีสถานทูตลาวแล้วก็ในประเทศลาวบ่มีสถานทูตอิตาลีาก่อจะมาเข้าประเด็นคืออัน แหลกๆหอันมาเขาประเด็นเลยเนาะทันผู้ชมแหลกๆหกอันคอยมาอันวีซ่าซ้มเดือนทานผู้ชมวีซ่าเยี่ยมเดือนมากับแฟนคนนี้แฟนผอยเราก็คิดว่ามาพีแล้วเราจะมาอันเดินอันมาทําเอกสารแต่งงานดูพีเดอท่านผู้ชมเพราะว่าแฟนคยเราก็มีความหูเกี่ยวกับเอกสารพอสมควรถ้เพราะว่าเราเคยแต่งงานมาก่อนเนาะแต่งงานกับคนอันอินโดนีเซียอินโดนีเซียนี่แหละ กาเหลือก,กันไปแล้วเนาะเพราะว่าแดงกับลาว่าแดงกับคนกรอันมันมีแค่พาสปอร์ตนะนะอันผู้หญิงก็มีแค่พาสปอร์ตนะั่นแหละข่อยมากข่อยกับมีแค่พาสปอร์ตเลยทั้งช่วงยังชุกแจงสุดข่อยกับมีโดนโดนคืออันแค่พาสปอร์ตมากเลยกับนะมาดูอันที่ีเดสอันสองเดือนเนาะหนาประมาณนั่นแหละเพราะว่ามาหอดอันมาในส่วนโควิดสำนักง,งานของเขาเจ้าก็ปิด ผู้ชมยังประธานเปิดเลยนะามามาหอดแล้วยังติดโควิดอีกนะท่านผู้ชมก็เลยแบบโตกแก๊กบ,บั่นบอดายก็เลยอยันแบบบอดายเป็นเดินเรืองเอกสารทันทีผ่านไปประมาณสองเดือนนี่แหละกเรือ,เ,รอเดือนนึงก็เป็นไปเดินเรืองเป็นทําเอกสารแต่งงานพอเด,ดินเรืองปุ๊บเนาะบ่พ่อกี่เดือน เขาเจ้าก็จจุตมียุดวันนั้นวัฒน์นี่แนอนอนแบบมีวัฒนยุดธ์รเายนะท่านผู้สูงที่ว่าไปถีตอิตาลีเนาะสั่งานเขาเขาะกัจจุดไปเอกสารมันก็เลื่ยสาบอันนี้เขาช่วงนารอนนะคะท่านผู้ชมกระดักกระดาสิงหาเขาเจ้าก็จจุดอีกท่านผู้ชมเพราะว่ามันเป็นช่วงแบบอันพักหลอนของเขาเจ้าะนะท่านผู้ชมเจาะอันฮอลิเดย์นั่นแหละเนาะท่านผู้ชมก็จจุดอีก เป็นเดือนคนเด้ทานผู้ชมกะมันก็เลยมาสาบนันนี้แล้วก็คนที่วันทุกคนยื่นเอกสารไป้คนที่ว่าเห็นเบีย د, ดอยู่สำนักง,งานของเขาเจ้ากับบทตรวจสอบแล้วเขาเจ้ากับบทเดินเรื่องให้มันก็เลยสาบันก็เลยเวลามันก็เลยซื้อโดนไปโดนไปเนี่ยทานผู้ชมจนอันแป้นไฟกัปบกษากับทนายกวา้างอันนี้ไปฮะอันบกษากับทนายข่วงแล้วก กันไปยืนประสบทาาในโน้ตว่าเอกสารกุตดูเหวินไป็น้ตใช่แล้วพวกเขาจับรวจสอบนะเมื Terra ่อใดท่านยังไงยากยางท่านผู้ชมเอกสารยังอยู่คือเก่าคนเก่าอยู่ท่านผู้ชมด้นนี่คนเก่านั่นออกไปแล้วท่านผู้ชมบุหูะห์อ็อกหรือว่าเขาใหญ่เนาะเพราะว่าอันเขาแจ้งกับทนายความแบบนั้นมาเนาะเขาก็โคตรถูกเนาะเขาก็โคตรถูกดูเนาะท่านผู้ชม แต่ตอนนั้นคนนั้นบ่อยู่เลยเด็นนี้เนาะคณะด้นนี้คุณนั้นบ่ได้อยู่ก็บอกว่ามองไปเลยว่า,าย้ายย้ายไปบนใหมนะ้ฮะต้นนี้แบบนี้คนใหม่เข้ามา,ขมาเขาก็ดําเนินเอกสารต่อให้ทุถอยเลยแบบบูดเนาะท่านผู้ส่แต่ฮะกแบบเขาดําเนินเอกสารแต่เขาก็ต้องรอรอดในเรื่องทนผู้สมเพราะว่าต่างประเทศแบบต้องรอท่านผู้ส่งต้องใจเย็นใจโหดบูไดเนาะ ไอ้เมื่อเซาเนี่ยเขาเจ้ากับซอกทามลายยางอยู่แล้วก็าเจ้าก็น่าจะมีเอกสารให้กระจายออกมว่าเขายากไดนุลาอุตตานะท่านผู้ส่แต่ทางลาวทาประเทศลาวเขาโบเหตทา่านผู้ส่ถ้าจจะแดงกระดองนี้ไปประเทศลาวรีบไปประเทศลาวไปแดงงานกับ แชร์เ,เงินลายทันผู้ชมเพราะว่าประกันควรคจะมากประกันซบถามนะเนาะเนาะแชร์เงินประมาณสี่พันห้าพันห้าพันดอลลาร์เนาะท่านผู้ชมนี่ยังบุรุษวมเอกสารแล้วกับโบเมนว่าห้าพันดอลลาร์จะถ่ายเลยนะาทาันผู้ชมต้องโลเป็นปีสองปีคือกนนอารโนทันผูสม้มตัวข่อยก็เลยตัดสินใจแบบมาเห็นยู่ฮีอยู่อิตาลี อมั่นสาทัหยอนวานทั้งเล่าเขาไใหายนูเา่าต้านะทานูุุ้่มบันนี่ทั้งสำานักงานนั้นไปมือเสานี่เนาะทังอันสำานักงานทั้งอันพวกเขาเนี่ยเขาก็เลยจะออกหายน่าจะอีกประมาณเดือนอัน เมื่าพฤษภ้าเนี่ยก็น่าจะได้แล้วเนาะท่านผู้ชมคนก็คิดว่าหนาเอกสารน่าจะแล้วหมดแล้วเนาะตอนนี้ก็รอไปก่อนรออีกท่านผู้ชมถ้าเอกสารดได้ใบก็จะน่าจะประมาณอีกเดือนสองเดือนหนึ่งก็น่าจะได้แนละ้ว่านผู้ชมรอไปเลยเนาะท่านผู้ชมพ่อว่าวันเรื่องเอกสารแต่งงานเนาะท่านผู้ชมว่าเรื่องการแต่งงานแล้ควรอุ้ก็วรจะอุ้นอ่ไรที่จะมาว่าเหรือ เรื่องที่ผ่านมามันเกี่ยวกับคล้อง,องอกับเอกสารแต่งงานนี่ยทานผู้ชม,มเกี่ยวกับการแต่งงานของตัวข่อยนี่แหละอ่ามีมือห,หนึ่งนาะทานผู้ชมข่อยกับแฟนข่อยนี่อันไปอันย่างไปย่างข้างนอกแล้วก็ไปแวะนัง่งว่าพากันจะแวะอันเขาลานบ้านแล้วนอดื่มกาแฟนะ กาแฟและท่านผู้ชมไปแล้วคอกับเฮ็ยนผู้ยิ่งคนหนึ่งเนาะคนเคอยกับมูจักเขาเจ้ายุทธ์เดเขาบเป็นมูฮูเขาองจักเนาะไอคนไทยคือกันนี่แหละคนทั้งบ้านเข้าแหละท่านผู้ชมเรา,าหันเป็นแฟนของมูของมูแฟนข่อยเนาะคืออันมูของแฟนข่อยเนดะี๋ยวเราหูจักกับนคนนั้นคนที่ว่าเป็นแฟนของเอือยอันนั้นนะแล้วแฟนของเอือยอันนั้นแล้วก็ คือจากแฟนข่อย่านทางมือของแฟนข่อยนี่แหละท่านผู้ชุ่มอ่าบันนี้ก,ก็เลยเขาก็ร่มกันอยู่ดอกเนาะแต่ลมเขาก็ไปคอยคู้ร่มบอก,กว่าโมเมนต์มืสนิทเล่านเนาะโมเมนต์มืสนิทแบบแฟนงก่อนนะอันแหละก่ะอยไปเจอเขาวันนั้น <c oughs> อ่าบันมีหมื่นหนึ่งหละท่านผู้ชม ่อยกับแฟนข่อยอันทะเลาะกันแห้งทะเลาะกันแล้วข่อยคิดว่าแฟนข่อยนั้นนะจะไปเวา้าระบายนั่นแหละคือเฮาเลยทันผู้สม้มระบายใหันน่าจะไประบายให้แฟนของอันเอือยอันนั้นฟังบัดน,นี้เนาะเราข่อยกับบุงว่าเราระบายแบบใดเนาะในส่วนที่ว่าเฮาเขยียนเฮาทะเลาะกันทันผู้ช้มบันดนี้เราข่อยก็บบุญว่วทางแฟนนัน ของเอื้อยอันนั um ้นไปบอกเอื enfin ้อยอันนั้นว่าจังได๋เนาะไปบอกแฟนเพิ่นน่นเด้อบอกน้ําไฟยิงแฟนของเพิ่นเลยว่าว่าเป็นไก็กบมื้อหน้ามาพข่อยไปเจอเพิ่นอยู่หานบ้านก็นโตขเนอ่าเพิ่นก็มอยนามาทําข่อยข่อยแบบว่าอันเป็นจังได๋เอกสารแต่งงานแล้วหรืบ่ข่อยว่าเพิ่นถามข่อยนะก็เลยว่าไปเรื่อย เราก็เลยบอกกันมาว่าขาบโยักแดงกับโต๊ที่บอกเขาบโยักแดงดีแบบนี้นะมันคือสีดนแถเป็นเบาแบบนี้นะ,ะเนาะอันเขาหนาใจะใส่เวลาคิดเบืองว่าจะแดงหรือบมแดงเป็นเบาแบบนี้นะและ้วเป็นเบามากลรวอเปว่าวะอย่าไปเอาให้แฟนตัวฟังเด้อล่ะอยา่าไปถามแฟนตู้เด้อล่ะว่าอันวา่าพีเบาให้ตฟังว่าอันพีเป็นคนเบาแบบนี้เป็นเอาแบบนี้นะอันผู้ส้มข่อยก็เลยว่าเอา ว่าเบาแบบนี้เนาะคนเฮาขันว่ามั่นใจขนาดคือโให้เฮาทามเนาะทันกุชช่มเป็นเฮาก็เอว่าเฮาเป็นเฮาก็สิว่าลองทามแฟนตัวเบึงว่าเป็นจังไรมันคือโดนเทะอันแบบนั้นแบบนี้เนาะอันนี้เบาเป็นเราโให้คอยมาทามแฟนคอยโให้คอยมาเบาให้แฟนคอยฟังคือแบบคนเฮาเนาะทันกุชช่มเฮยู่น้ำแฟนเฮา ເຮົາບໍ່ເວົ້າໃຫ້ແຟນເຮົາມີຫຍັງເຂົາບໍ່ເວົ້າກັນເຮົາບໍ່ທຳກັນບໍ່ເວົ້າໃຫ້ກັນຟັງມັນກະຊິຢູ່ນຳກັນໄດ້ຈັ່ງໃດເນາະທ້າວຜູ້ຊົມຕອນແລັບກະບໍ່ຄິດວ່າຈະຟດກມບາເນິດກທາະປທາະຮົາິກັນເຂົາວາຫັງໃແເອື້ັງເຈັນາະວາເ້ອາເວົກັບ อีกอีกเอกสารห้ามเหลี่ยวจะคือหั่นเป็นเพราะว่าเจ้าหั่นบอลนนาจะบุญอยากแต่งงานกับคนล้วก็เจ้าหั่นบดเรื่องเอกสารแต่งงานจังสีน่าแฟนคอยเลยเราเลยว่าคนว่าวเป็นไพ่เบาจังสีนะเนาะคอยก็เลยว่าเอื้อยอันนั้นีจะไันแฟนค้องมันมูคลองมูเจ้าฮันเ้เบาคอยก็เลยว่าแบบนี้เลยเนาะมันคอยบุคยเบาว่าจะบุญแต่งงานกับเจ้าคอยบุคยเบาแบบนี้เราว่าจังสีเนาะแฟนคอย เลยว่าว่าเอาอันคันเจ้าเมยยังเจ้าคือบาเบากระโอยกันค่ะเจ้าสิไปเบาเรื่องแบบนี้นะกับคนอื่นเจ้าคือบาเบากระโอยคือบาเบาโอยตรงตรงเลยโขยอะไรว่าแบบนี้ทานผู้ส้มเอ่อเบาโขยก็ได้บบจําเป็นสิบไปเบาให้คนอื่นฟังสิแดงบบแดงข่อยบบได้ซิเลียดดอกข่อยว่าแบบนี้นะนอทานผู้ส้มเพราะว่าข่อยก็บรได้อันนั้นเรื่องแดงอกแดงงานขนาดนั้นดอกทานผู้ส้ม่าแดงไปมันก็ยุ่งยากเนาะทานผู้ส้ม สิ่งที่ข่อยเฉลียดก็คือแบบข่อยบ่มีงานทำานี่แหละท่านผู้ชมย่างเดี้ยวนี่แหละอ่าข่อยทำาหลังจากแฟข่อยทำาแฟนข่อ,อยจังสีมันก็เป็นพิษเป็นเทียงกันไปแฟนข่อยก็บ่าข่อยไปฟังอื่นแบบนั้นแบบนี้มากก็มาพิษมาเทียงกันแบบนี้แฟนข่อยก,กระโรไปหาอันแฟนเออยอันไปท้ามไปบ่าไปวาอีหย่างน,นะ ่อเว้าแบบนั้นแบบนี้ข่อยบ่เคยเว้าแบบนี้นําเจ้าแบบนั้นแบบนี้นะท่านผู้ชมก็แฟนข่อยเราก็ดาให้ยูจะดาให้แบบแฟนของันันนะนี้แฟนของเอือยอันนั้นเราก็บู่้ได้ว่าแฟนของเราหั่นทางผู้หญิงนั้นมาเว้าแบบนั้นแบบนี้กับข่อยนะเพิ่นก็ไปว่าให้ให้แฟนเพิ่นต่อบัดนี้ตไปเว้าให้เขาฟังนี่จะไปเว้าแบบนั้นแบบนี้เขาฟังแบบนั้นแบบนี้ทางผู้หญิงเรามาเียดให้ข่อยต่อบัดนี้ท่านผู้ชม ครียดให้อยเนาะแต่คนก็บ่ปักบ่เว้าจังดอกเครียดใหคอยเอาอันคอยกับแฟนคอยไปเว้าเสียๆให้หายเว้าไปทั่วทีแดนไปเว้าให้คนที่ว่าเขาบู่้จักตัวคอยฟังก็ีเนาะท่านผู้ชมเพราะว่าอันมีหมู่อันคนที่เขาฮู้จักเล่าแหละเพราะว่าเราอันไปโดกับเขาแล้วกันไปเว้าเขาฟังเขาก็เว้าโตให้คอยฟังนะท่านผู้ชมเขาเขาจ้าก็มาให้คอยฟังด้เนาะเอือยอันนั้นเอาคอยกับอัน ฟนข่อยไปเว้าเสียเให้เว้าแบบนั้นเว้าแบบนี้นมีเอคนนึงเรามาเว้าให้ข่อยฟังนะว่เอ้ยอันนั้นเอากับแฟนข่อยไปเว้าไปทัวร์นท่านผู้ชมอ่าข่อยก็บ่ได้เครียดคมให้เขานท่านผู้ชมเว้าแล้วก็จบไปเนาะพอเฮาฮู้เฮาก็เออเฮาก็เงียบเฮาก็อียังไปข่อยก็บ่ท อาคิดว่าคนอันทางบ้านเดียวกันคนทางเขาเนาะท่านผู้ชมบอกกันคนอาจจะหูเดือบมันนี่แหละหอยกันบ,บโบเขียบโโค้งย่างมือหนามือต่อมาต่อมากหอยก็ยังทรหาเอื่อยนั่นแบบว่าหอยบอโบแมนวาซิทรอซึมชื้นซึมหาถูกนองทางผู้ชมมันหอยปลูกผักอันน่ะหอยให้เล่าอันหอยละโหหาเล่าว่าพี่อันอยากกินผักมาเอาเด้อมีผักหอยละว่าจังสีเนาะพอหอยปลูกผักนู้ขึ้นกเ็เลยบ,บุดโบเอียงขึ้นกเ็เลยบอกคนมาแบบตื่นใก่ คืออันซื้อต้ามญี่บ้่นซื้อไข่โนทานส้มแต่า่าแกนภาษาอังกฤษนะมันเป็นอันอื่นแบบว่าคือไก่ไปบัดนี้เขาเจาะก็เลยอื่นข่อยเป็นไก่ซื้อไก่เดินเดินก็เลยว่าไก่จ้าไดโบอันวันที่วันพี่เบ่าให้โตฟังเมือนอันท่วายู่หลานกาแฟนะพี่บอกโนว่าอย่าไปทําแฟนด้วยอย่าไปอ่านบอกให้แฟนโตฟังนะนะอย่างนี้นะ เดยว่าอ้จังไดโตอันโตก็ย่งนั้นไปเว้าให้บักอันนั้นฟังอยู่เนาะเพิ่นว่าจังซี่นะเอิ้นข่อยอันแฟนเพิ่นเป็นบักอนันนะกูยิงคนนั้นนั่นนะอันโตก็ยงสิเอนไปเว้าให้บักอันนั้นมันฟังอยู่เนาะเพิ่นบอกจังซี่เนาะแล้วข่อยก็เลยว่าเอ้าอันข่อยก็บ่อล่ะเออข่อยถามเล่าข่อยว่าจังซี่ข่อยก็ถามเล่าข่อยก็ถามเล่าซื่อๆหั่นแหละเพก็ว่าจังซี่เนาะแล้วก็บ่ได้เว้าหยังอ่าังสเนาะ แบบนี้หรอเพื่อนว่าแฟนคอยหันเขียนไอ้แฟนเล่าว่าอันมันี้แฟนเล่าหันก็ไปว่าให้ทางคุยยิ่งหวานเจ้าหน้าที่ไทยคอยกับอันมู่คอยแบบพิดกันพิดกันแบบว่าทุกคอยคู้จักกันโดนมน้ามาแต่โดนแบบนี้นะเนาะทางอันแฟนเออยนั่นไปว่าให้เออยนั้นมา จริงๆแลวมันกับโมเมนมูแบบมูชนิดแบบคนหูจักกัน,นท่าไท่านชุ่มเพราะว่าแฟนเอื่อยนั่นเป็นมูของมูแฟนข่อยนะหนะูจักอันผ่านทางหูจักกันอันแฟนเเอื่อยนั่นก็มูจักแฟนผ่านทางมูของมูแฟนขอ <S <S ่อยนี่แหละป็นก็เลยก็คอยว่าจังสีอันพี่บอกโ้เลยว่าอย่าไปเบาให้บักอันนั้นฟั่งอย่าไปท้ามั่นอย่าไปเบามันฟังอย่างสีนะ ดูกันอายุกับโบ้บนหนอยหน่อยเราได้แบบนี้นะนอทันผู้ส้มอันเพลินเบาแบบนี้นะแต่ข่อยก็เลือกที่จะบดดรองนอทันผู้ส้มะว่าอันข่อย่บยกมีปัญหากับผู้ได้ข่อยยู่วนัูข่อยก็สบายนลยทันผู้ส้มเอามาอยู่เมืองหนกนอทันผู้ส้มบ่อยากมีปัญหากับผู้ใดแต่แต่อันในเมื่อเฮาค่ะมีปัญหามเฮาก็ต้องเหลาเขาก็ต้องคุยกับแฟนเฮ้ายู่แลหวนอทันผู้ส้มสิให้เฮ้าไปลมกับผู้ได้ละ เขาเอาอยู่กับแฟนเฮานะคุณทีทวันเขาเหลียงเขาบึงเขาในรอนดนี่ก็คือแฟนเฮาเขาก็ตองเบาเขาฟังเขาก็ตองทามเขามียังษ์นะทานผู้ชมทามกันดีที่สุดแล้วบัดที่นี่แฟนอ่อยเลยว่าเอาเจาเล่าอันเล่าเอาเหล่อง,งแบบนั้นแบบนี้มาเบาให้อันให้เจ้าฟังแคมาเบาให้เจ้าฟังอันไอ้ฟัวเราไปเบาแบบนั้นแบบนี้แฟนเอื่อยนั้นไปเบาแบบนั้นตรงนี้นะ เจ้าก,ก็ไปเบาให้เราฟังที่เจ้าก,ก็โลกไปอันทามแล้วที่ว่าอันแฟนเจ้านะ่นนะอันอันไปนอนกับผู้หญิงคนอั้นคนนี้ถ้าจะเบาแบบนี้นะผู้หญิงคนอันน้นแน่นอนเขาก็ตองไปทามแฟนเขาอยู่แล้วจังสีเนานนะก็ว่าโอ้ยหอยโปรเบาดรอก่ารปะว่าหอยบปยักษให้เขาพี่ปัญหากันนะราะว่าจังสีนะมันเป็นเรื่องของเขาบางทีเขาก็อาจจะ พิษกันละกันละไปไปเฮาฟังเฮาก็จบเฮาก็บริเวาไปดอฮันตัวนี้น่ะท่านผู้ชมเนาะอันเพราะว่าเฮากะเนึกออกอยู่เนาะท่านผู้ชมเวลาคนพิษคนนั้นทะเลาะกันมาเบาอันระบายให้กันฟังเฮาก็ได้แต่ให้กำลังใจเลยท่านผู้ชมเฮาก็บริเวาสางเติมกันเนาะท่านผู้ชมแล้วเฮาก็บริเวาไปส้มสีส้มหาเนาะเพราะว่าเฮาเฮาก็หูอยอยู่แล้วเนาะว่าเขาอาจจะอยากระบายน่ะสำหรับขแขกน้อง่อยคิดแบบนี้นะเด็กกับ ข้นหนาหันบบเมนเบาไปชุ้มซีชุ้มหาทานผู้ชมเบาไปเลยเพราะวันอันขันถากควีซีเบาหันควก,าาบกับเบาโบว้ยดุ๊กดี่โนทานผู้ชมเพราะว่าแฟนเราหันกับมาเบาเรื่องนัหนเรื่องนี่เกี่ยวกับเกลือยอันเบาไอ้แฟนคอยฟังเบาแบบนั้นแบบนี้เบาเสียเสียหายหายเนาะทานผู้ชุ่มพาเบนผู้อื่นกับแอยกระซิบไปเบาให้เอืือยอันฟังโตแหลกพันเบนผู้อื่นเนาะคอยกับบงุงหเนาะได้คอยประเดิซีเบายังได้ทานผู้ชมเบาเราคอยกัจยกไป ก็สิบอกแฟนขอตลอดว่าโอ้ยอันแฟนอ่อยแล้วก็มาบอกไอ,อยฟังเลยเนาะมาแฟนองเอิดอันว่าเกีียวกเอืดอันแบบจังได้ยังได้ขอก็เลยจะบอกแฟนอ่อยว่าโอ้ยบางที่เขาอาจจะอันทะเลาะกันหรือผิดกันแล้วเขาอาจจะระบายก็คือเจาระบายกับเขาทะเลแบบนี้นะขอเก็ว่าจังสีเนาะจาก,ก็รับฟังไปแล้วก็จบ,บก,ก็เลยว่าจังสีเน,ะนาะทันผู้สุมสำหรับเฮาเขาก็คิดแบบนะนี้แล้วนะแต่คนเฮาคิดก็คือกนเนะทันผู้สุม ไอ้ทุกมือเน silently, aky, ี่ยคอยกับแบบมเด้ยุ่งวนไหว้น้ำผู้ใด้ทันผู้สุ่มดูชนตัวคน,คนค 33, ข่อยเลยคนใด right ้คบได้กับคบเนาะท่านผู้สุมคนใดคุบโมเดลกับยู่ใกล้ๆเอาไว้การดีสุดเหล่าท่านผู้สุมปัญหามันจึงจะบดตามมาเดี๋ยวขันหาห้าแบบพบหลายคนกับอาเจอคนดีก็ดีเนาะท่านผู้สุมเจอคนบุรีก็มีแต่ปัญหาตามมาแบอยู่ห่างๆ่านอกากท่านผู้สุมอาจจะเจอคือข่อยในการ อยู่ห่งหางๆไปดู่ชนเท้าหันดีที่สุดแล้วสำหรับคลิปนี้ขอจะขอจบเพียงเท่านี้ท่านผู้ชม